สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดจะมาบอกเล่าถึงความเชื่อของคนโบราณ เกี่ยวกับลางสังหรณ์หรือว่าลางบอกเหตุสำคัญ ที่เชื่อกันว่า หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น จะต้องรีบไปทำบุญสะเดาะเคราะห์โดยด่วนเลยค่ะ เหตุการณ์ที่หนึ่ง อาการฝันร้ายบ่อยๆค่ะ หากคุณฝันร้ายบ่อยๆ เช่น ฝันว่าถูกทำร้าย โดนฆ่า หรือฝันว่าตัวเองตาย ให้แก้เคล็ดนะคะ ด้วยการทำบุญด้วยยารักษาโรค ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์คาถามหาเมตตาใหญ่ด้วยค่ะ สอง คือทำอะไรก็ผิดพลาด ติดขัดทุกอย่าง ถ้าหากคุณทำอะไรก็ผิดพลาด ติดขัดไปหมดหลายๆเหตุการณ์ติดๆกันค่ะ เช่น กำลังจะไปเที่ยว ก็รถเสีย หรือถูกยกเลิกทริป จะซักผ้า เครื่องก็เสีย ขับรถก็เฉี่ยวชน กำลังจะก้าวออกจากบ้าน ก็สะดุดหกล้มก่อน แก้เคล็ดด้วยการทำบุญลงศพนะคะ ถวายผ้าห่อศพ ถวายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็อย่าลืมสวดพระคาถาชินบัญชร อุทิศส่วนบุญให้กับตนเองและเจ้ากรรมนายเวรค่ะ สาม การมองเห็นผีหรือสิ่งลี้ลับ สัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับที่อยู่ในบ้าน เช่น อยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน แต่หาต้นตอที่มาไม่ได้ เดินเข้าไปหาเสียงก็เงียบหายไป ไม่มีที่มา หรือบางทีมองเห็นเหมือนมีคนอยู่ในห้อง เห็นเงาวูบวาบ พอเข้าไปดูกลับไม่พบใคร ถ้าหากคุณมองเห็นผีหรือสิ่งลี้ลับ ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แสดงว่าเขาอาจจะมาบอกหรือเตือนอะไรบางอย่างค่ะ สี่ สัตว์เลี้ยงในบ้านทุกชนิดมีอาการแปลกไป อยู่ไม่เป็นสุข ตื่นตระหนก ลุกลี้ลุกลน เป็นลางไม่ดีอย่างมากเลยนะคะ ควรรีบไปทำบุญสะเดาะเคราะห์โดยด่วน ห้า คือพบปลวกมาทำรังที่ใต้บันได ในห้องพระ ห้องนอน หรือบนเตาไฟ ถือว่าเป็นลางร้ายค่ะ ควรระมัดระวังให้มาก และให้รีบไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยเช่นกัน นอกจากการทำบุญถวายสังฆทาน สวดมนต์ไหว้พระแล้ว ยังต้องมีสติในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นด้วยนะคะ คำเตือนหรือความเชื่อของคนโบราณนั้น เป็นเหมือนกุศโลบายที่คอยเตือนให้เราระมัดระวังตัวก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้น ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ จบคลิปในวันนี้แล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ